เอาสายยางออกไปเลยลูก
ว่ายน้ำถอยหลัง มีคนไม่ทำแบบนี้
ตีขา พอตีขายัง โอ้ยพอว่ายเป็นกบเลยอะ
อะไรอะ
ไหนให้น้องพอทำให้เจ๊หอมพอเจ๊ข้าวหอมดู นู้นนู้นนู้น
ว่ายไม่ได้อะ
ดีดตัวเหรอ วินี่พอดีดอะ พอดีดตัวเป็นกบเลย ไปเร็วไปเร็ว พ่อสู้สู้ เอาไปกลับกลับ
หาดู รีวิวเล่นน้ำเหรอ
ฮะ
รีวิวเล่นน้ำเหรอ
เลี้ยงพอดแข็งแรงอ่ะไปพาเจ๊หอมว่ายน้ำมา
ยาก็
น้ำพอดหนักแล้วอ่ะลงก่อน
นี่ โอ๊ย ไอ้ยะ น้องพอด
ข้าวหอมไปอยู่ตรงนู้นข้าวหอมว่ายมาหามะ ไปอยู่ แข่งกับน้องพอดเร็ว
โอเคค่ะ
น้องพอดไปอยู่ตรงนู้นก่อนครับ พอดไปอยู่นู้น อยู่นู้นเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เฮ้ย สุดแล้ว ไหนลองว่ายท่ากบให้ป๊าป๊าดูดิเมื่อกี้ ที่หงายอะ ที่น้ำพอดหงายหน้าเมื่อกี้เออ
ใส่แรงหนาวเป็นหุ่นยนต์เลย
เอาเร็วนู่น
นี่กบเหรอ กบหรือเขียดตะปาด
อุ้ยน้ำพอดว่ายน้ำเก่งข้าวหอมมาตีขาแล้วลูก